สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ปัทมโสพลครับ วันนี้เป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ จะมีเครื่องรางของมงคลนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปนมัสการนะครับ กราบหลวงพ่อมานะครับ ที่วัดพันสีจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เลยมีวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันสี ตำบลท่าโพ อำเภอหนองขาย่างนะครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ ก็วัตถุมงคลของท่านมีมากมายนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เตรียมมา สองสาม อย่างนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่เช่ามาจากที่วัดนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเสือห่มจีวรนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบเลี่ยมกรอบและยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเลี่ยมแล้ว แล้วก็จะมีมีดหมอนะครับ ก็ผมขอย้อนสักนิดนึงนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันสีเนี่ย ก็ประวัติของท่านโดยย่อนะครับ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ณ วัดยางขาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้รับฉายาว่ากตปุญโญนะครับ แปลว่าผู้ทำแต่ความดีนะครับ สร้างแต่บุญและความดีนะครับ ได้รับแต่งตั้งครับ จากเจ้าคณะนะครับ ให้เป็นเจ้าวาดวัดพันสีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสาม ก็ท่านเป็นเจ้าวัดเจ้าอาวาสวัดพันสีแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ดูแลและปกครองวัดมาตลอดนะครับ ก็วัตถุมงคลที่ท่านทำเนี่ยจะมีมากมายเลยนะครับ ที่วัดพันสีเนี่ยมีทั้งตะกรุดโทนและแหวนพิรอด หัวประหลอดต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะหมดจากที่วัดไปแล้ว ถ้าจะเป็นของที่วัดก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ครับ โดยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยจะมีจุดเด่นนะครับ จุดเด่นเลยอย่างหนึ่งก็คือจะท่านจะใช้ยันนะนะครับ ยันนะหรือยันนะซ่อนหัวนะครับ ที่วัตถุมงคลของท่านนะครับ นี่ครับ หรือยันนะสำเร็จนั่นเองเป็นยันสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านก็น่าจะเรียนมาจากเกจิย่านย่านนั้นนะครับก็คือ ตามประวัตินะครับท่านเป็นลูกศิษย์นะครับหลวงพ่อชิดวัดยางขาวนะครับซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพิงค์วัดหาดสูง และหลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลืองนะครับหลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลืองนี่ก็ท่านก็จะเป็นเกจิดังนะครับ ไม่ ดังไม่ต่างจากหลวงพ่อเดิมเลยนะครับสายนครสวรรค์ ก็มีวิชาที่เข้มขลังแล้วก็ น่าเคารพมากครับ สำหรับวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้เพื่อนๆชมวันนี้นะครับ ก็แนะนำ เหรียญก่อนเลยครับ เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับซึ่งออกเมื่อปีหกสี่ นะครับเป็นเหรียญที่มีความคมชัดและสวยงามมาก ตอนแรกที่ผมไปมีโอกาสที่ไปไปที่วัดนะครับก็ ก็ตั้งใจจะไปเช่ามีดนะครับเพราะว่าชอบมีดหมอ แต่พอไปเห็นเหรียญนี้เนี่ยอดใจไม่ไหวเลยครับ สวยงามมากครับ เหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับหลวงพ่อท่านรุ่นนี้ หลวงพ่อท่าน เป็นคนตั้งชื่อให้นะครับตั้งชื่อรุ่นให้ด้วยเพราะท่านเป็นห่วงนะครับในเศรษฐกิจ ทุกทุกวันนี้นะครับก็อยากให้หลายๆคนนะครับ มีวัตถุมงคลที่เป็นมหาเมตตานะครับ และเป็นคงกระพันมีทุกอย่างครบในตัวนะครับ เพื่อที่จะนำมาติดตัวและคุ้มครองกายนะครับเห็นไหมครับ ที่ หาปากกาก่อน เหรียญของท่านเนี่ยท่านก็จะใส่ ยันนะเห็นไหมครับ นะครับ ยันนะสำเร็จเห็นไหมครับ นะซ่อนหัว ซึ่งวัตถุมงคลท่านเนี่ยท่านจะใส่ไว้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็ เสือครับ อันนี้เป็นเสือ เสือห่มจีวรนะครับก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ จะห่มจีวรของหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ จีวรนี่ก็ตัดมาจาก ของท่านนะครับ ตัวเสือนี่จะเป็นเนื้อโลหะ น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับ เสือนี้ก็มีประสบการณ์นะครับแคล้วคลาดคงกระพันมากมาย แต่ก็ ที่ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับก็นิยมเช่าไปติดตัวนะครับ แล้วก็ผมได้เช่าแบบ แบบเลี่ยมมาแล้วด้วยนะครับ นะครับ สามารถที่จะนำมาคล้องคอใส่หรือว่า ตั้งหน้ารถ หรือโต๊ะทำงานได้นะครับ เสือเนี่ยเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งครับที่ ที่แปลกนะครับ ส่วนตัวผมนี่ก็ชอบชอบมานานแล้วเสือเนี่ย ถ้าได้ยินชื่อเนี่ย ใครๆก็กลัวนะครับยิ่งเข้าป่าไปนี่ก็กลัวนะครับแต่แปลกตรงที่ว่า หากใครเห็นภาพเสือแล้วเนี่ยจะเกิดเป็น รู้สึกว่า มีความสวยงามในตัวนะครับเสือเนี่ยทั้งลายแล้วก็หน้าตานะครับ จึงทำให้เครื่องรางของเสือนะเป็นที่นิยมมากนะครับ ในบ้านเรานะครับ ก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับที่แนะนำ ของหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ ครับ เสือท่านแต่ละตัวก็หน้าตาไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ครับ ก็เพราะว่าเป็นงานหล่อออกมานะครับแต่ว่ามีความสวยงาม แล้วก็ นี่ครับมีด มีดหมอท่านเนี่ยผมตั้งใจนะครับ ผมตั้งใจที่จะไปบูชาที่วัดท่าน เพราะว่า เป็นมีดของที่วัดสร้างเองนะครับ สำหรับเล่มนี้เป็นด้ามไม้นะครับน่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับ ซึ่งตัวไม้เนี่ยผมว่าน่าจะเก่าพอสมควรครับก่อนที่จะเอามาทำมีดเพราะตัวเนื้อไม้เนี่ยแห้งแล้ว เห็นไหมครับที่ปอกเนี่ย ขึ้นขึ้นลายแล้วครับ สวยนะครับถ้าถ้าถ้าได้เห็นมีดเล่มเล่มนี้จริงๆครับตัวเนื้อไม้นี่สวยมาก ตัวปอกนะครับด้ามนะครับ ยากนะครับผมจะเปิดนี่ครับ ตัวใบมีดนะครับหลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยนะครับ จะตอก ชื่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็ วาระการสร้างนะครับ อายุแปดสิบเก้าปีนะครับน่าจะปีที่แล้วนะครับ หรือสองปีที่แล้ว เป็นมีดลายหน้าเกี้ยวนะครับ ลงอักขระเลขยันต์ไว้ครบครบเครื่องนะครับ ครับ ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ย น่าจะอุดผงครับ อุดผงต่างๆนะครับที่เป็นมงคลนะครับ ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือยันนะของท่าน ที่ท่านจะใส่ไว้ในวัตถุมงคล แทบจะทุกรุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นอักขระเลขยันนะครับ ตัวใบมีดเนี่ย มีความ มีความเก่าพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากขนาดว่าจะต้องเป็นสีดำเข้มอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ใบมีดมีความเก่าครับแล้วก็ลายที่ตอกเนี่ยผมว่ามีด มีดของวัดพันสีเนี่ย มีความสวยงามไม่แพ้ มีดสายนครสวรรค์เลยนะครับ เพราะว่ามีความอ่อนช้อยแล้วก็ ตอกมาได้คมชัดมาก ยิ่งถ้าเล่มต่อไปนะครับเล่มที่เป็นด้ามด้ามกระดูกช้างนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า จะชัดยิ่งกว่านี้ครับ ผมจะหยิบให้ดูนะครับ นะครับ เล่มนี้ครับเป็น เป็นด้ามและฝักกระดูกนะครับเป็นกระดูกช้างนะครับ ซึ่งตัวฝักเนี่ยก็มีลายนะครับลวดลายเมื่อได้อายุเนี่ย ตัวฝักและด้ามเนี่ยก็จะเริ่มมีลายขึ้นมา เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นวัตถุมงคลอีก อีกอย่างหนึ่งหรือมีดอีกอีกเกจิหนึ่งครับที่แนะนำนะครับให้สะสมบูชา เพราะว่ามีความเป็นเฉพาะตัวนะครับไม่ ไม่ไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบว่า จำนวนมากนะครับ ก็จะเปิดยากหน่อยเล่มเนี้ย เล่มเนี้ย <laughs> มีความแน่นมากนะครับตัวด้ามเนี่ยตัวด้ามฝักเนี่ยผมแนะนำ นี่ครับ นี่ครับ ตัวใบมีดนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็ ตอกหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันสีนะครับ วาระอายุแปดสิบเก้าปีนะครับ อักขระเลขยันต์ชัดเจนนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยมีมีความเก่านะครับมีความเก่าแล้วเริ่มเริ่มมีสนิมขึ้นแล้ว น่าจะเป็นสนิมขุมนะครับหรือ ภาษามีดก็เรียกสนิมขุมนะครับคือเป็นสนิมมีดที่เกิดขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับ ยันนะเห็นไหมครับ ยันนะซ่อนหัวของหลวงพ่อ ก็ตอนที่เช่าวัตถุมงคลมานะครับว่าหลวงพ่อท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ จะลงรูปเอาไว้ให้นะครับ ให้เป็นหลักฐานครับเผื่อเพื่อนๆจะไม่เชื่อผมนะครับก็ เลยขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายรูปเอาไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้นั่งใกล้หลวงพ่อนะครับก็ นั่งไกลไปจากหลวงพ่อประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ขออนุญาตหลวงพ่อครับท่านก็ เมตตานะครับ ก็ถ่ายรูปคู่กับผม จึงแนะนำนะครับเป็นหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันสีเนี่ยเป็นเกจิที่เมตตาอีกองค์หนึ่งเลยครับ ที่ผมแนะนำแล้วก็วัตถุมงคลของท่านเนี่ยราคายังไม่สูงมากนะครับยิ่ง พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยที่เป็นสายมีดนะครับ สายมีดหมอเนี่ยทุกเกจินะครับผมแนะนำเลยว่ามีดของท่านเนี่ย เป็นอีกเกจิหนึ่งครับอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำแล้วก็อยากให้ เช่าบูชาแล้วก็ นำมานะครับนำมาบูชากันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อเสน่ห์นะครับถ้าหากผมมีสิ่งใดเพิ่มเติมเนี่ยก็ จะนำมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่เห็นเนี่ยรอบๆเนี่ยผมก็เตรียมเบี้ยแก้ไว้ละ ผมตั้งใจว่าผมจะนำเบี้ยแก้ที่ผมสะสมเอาไว้เนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมาย มีเป็นสิบลูกเลยนะครับเนี่ย จะมาทำคลิปให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับแล้วก็ติดตามผมมาให้กำลังใจกันมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจนะครับช่วยกดไลค์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ครับผมสุพัฒน์ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ